อาจารย์พิเชเนี่ยนะไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้ชีวิตใหม่แก่เราไม่ใช่ตรงนั้นอาจารย์ให้ชีวิตของภรรยาคืนมาคุณมากๆ ปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการใช้ภูมิคุ้มกันบําบัดมากมายนะครับหลายวิธีภูมิคุ้มกันบําบัดจากพืชกินได้ก็แตกต่างจากภูมิุมกันวิถีอื่นๆก็คือเราใช้พืชที่เรากินมาหลายชั่วคนกินเข้าไปแล้วสร้างภูมิคุ้มกันให้บําบัดโรคนะครับเพราะฉะนั้นจากการที่เราใช้สิ่งที่เรากินมาหลายชั่วคนเนี่ยแล้วกินแล้วไม่มีพิษมีภยัยใดๆเคยสร้างภูมิคุ้มกันให้มนนันมีมากขึ้น แน่นอนก็ย่อมจะไม่เกิดผลขัข้นเคียงใดๆทั้งสิ้นเป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดครับ ด้วยความรักภรรยาห่วงภรรยาเพราะว่ามะเร็งเนี่ยหนึ่งนาะทีมีค่าซึ่งเราไม่สามารถจะรอได้อาจารย์ก็เป็นคนน่ารักมากก็บอกมีอะไรเหรอบอกเนี่ยมีเคสหนึ่งเป็นอย่างงี้อาจารย์ก็เลยบอกให้หยุดถ่ายก่อนก็เลยคุยกันว่าจะต้องรีบอย่างนี้เลยเพราะว่าเวลามันมีค่าผมก็เลยก็กลับไปก็เอากั็นภัณฑ์ให้ภรรยาทาน ก็คือตอนตอนที่ลองเนี่ยก็บอกซื้อไหนๆก็ซื้อมาแล้วแต่ใจก็คิดว่ายังไงก็ไม่รอดเขาก็บอกว่ากินก็กินกินเข้าไปเขาก็คอยแบบว่าพอหนึ่งวันอุ้ยดีขึ้นเปล่าบอกไม่ใช่ยาวิเศษนะกินเข้าไปแล้วจะหายก็คือก็พูดแบบขำๆกันอยู่เพราะว่าไม่ใช่ยาวิเศษนะพ<บ>อวันนี้2ก็ถามมีวันที่3ก็ถามมีแต่ใจเราก็คิดว่าพอวันที่สามเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันมันหายใจดีขึ้นแต่พอวันที่5เนี่ยเราเรารู้สึกด้วยตัวเองเราว่าปกติจะขึ้นบันได3ขั้นแล้วก็พักพอ พอวันที่5เนี่ยเราเก้าวขึ้นบันไดเราก็เอ้ยทำไมก้าวขึ้นแล้วมันไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแบบใจจะขาดเราก็เลยทดลองก้าวขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงขึ้นถึงชั้นบนเลย